ทำมา20 ปี ก็เริ่มจากความประทับใจก็คือ พื้นที่ของสะเมิงอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่ อุดมสมบูรณ์ ซึ่งเฮาปลูกกล้วยของเฮาก็เป็นหัวไร่ไถนาเฮาได้กินกล้วยที่มันมี สารอาหารในที่มันปลูกตามธรรมชาติของบ้านเฮาคือมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยา รุ่นปู่ย่าตายายเฮามีการถนอมอาหาร ซึ่งเปิ้น กินสุกบะตานเปิ้นก็เอามา นึ่งเพื่อที่ว่ายืดอายุได้ 2-3 วันทำผลิตภัณฑ์ด้วยภูมิปัญญาก็คือจากที่เราเอานึ่งนั้นมันมีความชื้นสูงมันจะขึ้นหาง่ายมันบ่สามารถ เอาออกสู่ตลาดได้ เปิ้นก็เลยเอามาทำเตาอบโดยใช้ฟืน จากที่เรา ทำมันอายุมันแค่ประมาณ3 4 5 วันพอเอาไปอบอย่างอั้นมันก็ยืดอายุได้อยู่เป็นเดือนพี่สาวเนี่ยเอากล้วยนี่มาฮื้อแล้วก็ หนึ่งคือ ปี้เขาก็มากอยู่แล้วแม่ก็มากอยู่แล้วแต่เราเป็นคนที่แบบชอบกินกล้วยอันเนี้ยกินบ่ได้ กินไม่ได้ก็นั่งพออย่างเงี้ยคือกินลื่นอย่างเงี้ยมันก็บ่ได้ เพื่อนคนนึงไปซื้อกล้วยฉาบมาฝากเนี่ยเราก็เลยเอากล้วยเนี่ยไปฝานฝานฝานทอดทอดอย่างเงี้ยกะค่ะ มันก็เลยที่จริงมันเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เกิดตัวนี้ขึ้นมาอย่าง แล้วทีเนี้ยพอเปิ้นฝากมานักเข้านักเข้าอ่ะ กล้วยมันสุกงอมมันบ่สามารถที่จะทำไอ้ตัวนี้ได้ละพอมันสุกงอมมาปุ๊บแล้วบวกกับ เฮาได้ขายในพื้นที่ของเฮา มัดหนังว้องขายไปแล้วทีนี้ อย่างที่ว่ามีแม่ค้าในเมืองเข้ามาหาเฮาในวันแรกค่ะนะเปิ้นบอกว่าเปิ้นจะเอาไปขายที่เวียง เปิ้นก็เลยฮื้อใส่ถุง ขาใส่ถุงเอาส่งให้เปิ้นไปเลย แล้วเฮาก็หล่นไปเอากล้วยอบเนี่ย ร้านห้อน ป้าอันลุงขายตาใดเดี๋ยวน้องจะซื้อฮะจากหันมานี่กับให้1 บาทก็เอาอะอย่าเขาไปซื้อเป็น10 บาทแล้วไปขายกอง10 บาทเขาก็มาส่ง12 บาทอย่า ป้าเอาไปขาย15เลย <laughs> กลายเป็นว่า กล้วยสะเมิงเพราะว่ามันดังคนที่เคยกินอยู่แล้วเนี่ยเปิ้นก็เริ่มกินแล้วทีเนี้ยจากที่เฮาไปเอาของเปิ้นน่ะ เปิ้นบอกทำมาตาน แล้วปัญหาของเฮาก็คือ มันมีหนักขึ้น แล้วพอมันสุกงอมไปมันเอาทอดมาได้ ก็เลยมา ให้ศาลาบ้านเฮานี่ มาแปลงเตา โดยที่เฮาเอาแก๊สของที่เฮาทอดเนี่ยเหลือก้นถังประมาณ20% 10% นะเฮาก็ลองเอาไปอบดูอ่ะ ก็เลยมาได้ เป็นกล้วยอบตั้งแต่วันห้าแล้วเฮาก็มาจัดตั้งกลุ่ม เป็นอย่างเป็นทางการเริ่มต้นจาก7 คนก็คือเอายับเอาป่อเอาแม่เอาปี่เอาน้องเอาลูกมาเป็นคณะกรรมการ โดยตั้งเราเป็นประธานเนี่ยกัน <laughs> มันก็เลยเป็นจุดประกายที่ วัสดุท้องถิ่นเรามีอยู่แล้ว ผลิตภัณฑ์ของเราก็ถ้าเราทำออกมามันก็ได้ขาย มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนั่นแหละเป็นความประทับใจได้ว่าเราก็สามารถสร้าง งานให้กับตัวเองได้ให้กับคนในครอบครัวได้และก็กระจายไปสู่ชุมชนได้ตัวเอาแม่บ้านคนปลูกเปิ้นก็ น้องซื้อกล้วยแต่กาเดี๋ยวลุงจะปลูกเพิ่มขึ้นเนยเอามาขายให้น้องเขาเอี้ย เริ่มต้นจาก7 คนเริ่มต้นได้เงินอยู่ 1,420 บาท 2,544 อ่ะแล้วพอ เฮาก็ขยาย ผลิตภัณฑ์อะไป ตามความต้องการของลูกค้านั่นแหละไปเรื่อยๆเฮากินตัวลำตัวเผื่อเปิ้นจิมพ่อง ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการให้เขาชิมให้ คือเปิ้นจิมว่า พอเปิ้นกินลำซื้อได้ก่ออ่ะขายก่อนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้น ของการซื้อขายของการจำหน่าย ของการคิด ที่เราจะทำบรรจุภัณฑ์จะได้อย่าเจ้าป้าขายหมดเลยเริ่มแรกอ่ะกัดแบบนี้ก็รีบหมดนะคะ เริ่มจากที่มี สำนักงานขายตรงหน้ากับสำนักงานเกษตรอ่ะตอนนั้นก็เป็นโฮงศาลาพักใจเล็กๆอ่ะ หัวหน้าเกษตรเปิ้นก็มาขายตรงนี้บ่อ่ะ แล้วก็ เฮาอ่ะบ่มี เวลาที่จะไปนั่งขายตรงห้างทุกวันเพราะว่าหนึ่งคือตอนนั้นเป็นช่างเสริมสวย เจ้าแล้วพี่สาวก็ไปช่างเย็บผ้าอ่ะซึ่งเรามีงานของประจำของเราอยู่แล้วตรงนี้มีผลิตภัณฑ์ของเฮาเนี่ยพอดีไปเจอปี้คนหนึ่งอะเนาะเปิ้นก็จ้างกาขายเฮาก็เลยไปถามเปิ้นว่าปี้ไปขายตรงหน้าเกษตรบ่ ปี้มีอย่างก็ไปขาย แล้วอันน้องมีกล้วยน้องก็เอาไปฝากปี้ขายก็ตัดราคากันไป จุดนั้นนะคะตรงจุดโอทอปนั่นแหละ เป็นจุดเริ่มต้นของการมีผลิตภัณฑ์ชุมชน มีผลิตภัณฑ์โอทอปเกิดขึ้นจำหน่ายที่ห้าน ใครที่ชอบกินกล้วยเพราะว่าเปิ้นเคยกินกล้วยอบของป้อสมแม่สมที่เปิ้นเคย อบโดยใช้ฟืนน่ะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ กล้วยอบสะเมิงอ่ะ มีชื่อเสียงเกิดขึ้น เพราะว่ามันเหมือนได้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวสมัยก่อนมันจะมีท่องเที่ยวการท่องเที่ยวมันมีสะเมิงเข้ามานี่ขี้ดินแดงขี้ฝุ่นอุ้ม หนาเป็นคืบแต่ว่าคนที่ เปิ้นมาหาปี้หาน้อง หนึ่งหาปี้หาน้องแล้วส่วนราชการที่เปิ้นมารับตำแหน่ง แบบว่าจะสำนักงานสาธารณสุขเกษตรอำเภอนายอำเภอปลัดอำเภออย่างเงี้ยส่วนราชการที่เปิ้นเข้ามาแล้วเปิ้นได้มาจิมกล้วยสะเมิงแล้วคนกินเนี่ยแม้กระทั่งตัวเฮาเนี่ยกินแล้วมันลามอ่ะเพราะว่าจากที่ เฮา มีผลิตภัณฑ์แล้วเฮามีหน่วยงานที่สนับสนุนแล้วก็ ถ้าเฮาอยากจะมี ที่จำหน่าย ถ้าเฮาขายอยู่บ้านเฮามันก็ยังเนี่ยมันก็มัดกันหนังวองเนี่ย5 บาทค่ะ <laughs> คุณแมวไปขายครัวได้ก่อไปเมืองทองบ่ไป ถ้าไปเฮาอย่ามัดหนังวองที่ไปขายนี่มันระดับเมืองทองและไหนนะคะ ก็ ทำยังไงก็ได้เอามาก็มาปรับเป็นถุงจะอี้มีซีลอย่ามีซีลถุง มีสติกเกอร์มีฉลาก มีโรงเรือนได้มาตรฐานไปทำขออย.อย่าแล้วนั่นถึงเข้าไปสู่ ผลิตภัณฑ์โอทอปได้ แล้วก็มีการคัดสรร นั่นก็คือ เป็นการเรียนรู้ จากการ ไปดูงานหนึ่ง ว่า ต่างในเมืองเปิ้นขายอย่างไรเฮาอยู่บ้านนอกเขาเป็นอย่างอี้แต่ถ้าเปิ้นขายในเมืองเปิ้นขายจะได้เฮาก็ ไปดู packaging เปิ้น ว่าเราจะไปสู่ในระดับโอทอป ตั้งแต่1 ดาว 2 ดาวถึง 5 ดาวได้จะได้ก็คือไปพอ packaging เปิ้นแล้วเห็นอย่างหนึ่งการที่ไปพอ packaging เปิ้น เราก็จะต้องปิกมามองตัวตนของเราว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มันอยู่ในระดับไหนเกรดอะเกรดที่เราทำเนี่ยในระดับไหนผู้บริโภคคือขาย มันก็เลยต้องมามองตัวเก่าว่า ถ้าเราขายอยู่ตรงจุดไหนเราจะเอามาใส่ มาใส่บรรจุภัณฑ์แบบไหนเนี่ยสมัยก่อนถ้ามันตามเจริญรอยตามผู้ประกอบการรุ่นแรกมามันก็จะเป็นกล่องพลาสติกใสๆข้างเห็นข้างในอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โอ้กล่อง มีกล้วยเป็นหวีบนในอยู่ในบนน่ะขายเท่าไหร่10 บาทเนี่ยแล้วเราซื้อกล้วยมานี่หวี5 บาทแล้วนะเนี่ยแล้วเผื่อไปซื้อกล่องแหมแล้วก็เผื่อเอามาทำการอบ การอบกล้วยเนี่ย มันใช้เวลาได้เป็น3 วัน 5 วันมันถึงจะเป็นอบกล้วยอีป้อขายกองจาดใหญ่ขายได้3-5 บาทถ้ากับไฮมันมีน้อยอย่างเงี้ยโอ้กว่า <laughs> เนาะเอาตรงจุด ที่ความต้องการของลูกค้าแล้วก็จุดคือ ถ้าเราเป็นแม่ค้าแล้วเราก็ต้องมานั่งคิดถึงกำไรแล้วก็ต้นทุนตัวพ่อง อาจจะบ่ได้นักแต่ว่าขอบ่ให้มันเข้าเนื้ออีกก็พอละอ่ะ เราไปย่างให้มันกินบ่ได้สักอันกับหอยบ่ได้สักบาทเนี่ย <laughs> ทุกอย่างมันมีการลงทุนกันหมดเลยการแรงยังไม่ได้คิดเตือ เวลาอย่างเงี้ยเราต้องเอาใส่กรอกใส่แล้วก็มานั่งซีลแล้วก็มานั่งจีบถุงนี่แหมเวลาไปหาลูกค้าถุงเนี่ยมันก็บ่งามละอ่ะแล้วลูกค้าที่มาหาเราเนี่ย จากที่เคยอยู่ในจังหวัดทีนี้ก็ไปต่างจังหวัดละทีนี้พอเราส่งไปเพื่อเป็นต่างจังหวัดเคยส่งอันนี้ไปกันเดียวปิกมาละคุณแพ้วถุงมันแตก ส่งไป10 ถุงเหลืออยู่ในถุงในกล่องแค่2 ถุงเนี่ยตายละมันทับกันเราก็เลยว่าหาอะไรก็ได้ที่มันห่อหุ้มที่มันหุ้มผลิตภัณฑ์เซฟคือเปิ้นตัวอ่ะแล้วเราก็ต้องไปตัวตามเก็บว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูส่งตามไปให้นะตายละไอ้เนาะแก่ส่งแก่กองแหมก็เลย พอมันมีสำนักงานอุตสาหกรรมที่เข้ามาถามความต้องการของเราได้ว่าอยากจะ ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ของเราก็อย่าโอ้ยมันเข้าทางพอดีเลยค่ะอยากเราอยากได้ที่มันเซฟตังในแล้วก็ดูดีแล้วก็สะอาดอยากจริงๆแล้วเราก็บ่ได้ว่าไปเพิ่มราคากับลูกค้าแต่ว่ามันเป็นการ เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งถ้าอย่างมาดหนังวองเนี่ยกับอย่างเงี้ยเอ้า มันดูดีซึ่ง จากที่เปิ้นซื้อกินเฉยๆอ่ะทีนี้มันก็มีการเอาไปฝาก การขบวนการเหล่านี้ มันมาจากลูกค้าที่เป็นคุณครูของเราที่ให้เราได้มาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราได้เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะมีรถขับเราก็ขับรถไปจ้าเนี่ยพอเราไปขับรถปุ๊บเนี่ย พอไปถึงเมื่อตอนแล้วนะจะไปกินข้าวที่ไหนดีลูกค้าร้านห้านนัดบ่ายโมงเนี่ยตรงห้านบ่ายสองเมาไปนั่งกินข้าวด้วยแบบตาละอ่ะแล้วทำโอ้กล้วยเขามีนี่ว่ะโอ้ตายละเป็นอย่างนี้อย่างใหญ่นะไอ้นอมือข้างนี้กับกำพวงมาลัยมือข้างนี้ เกิดอุบัติเหตุก็จะได้ง่ายๆเหมือนกันนะพอปุ๊บเฮามันก็ออกจากตัวเฮาว่าถ้าเป็นคนอื่นล่ะ ที่ซื้อกล้วยเฮาไปอ่ะถ้าบ่มีคนนั่งข้างๆนี่บ่ได้กินละกล้วยอ่ะเฮาก็เลยมานั่งคิด เอาให้เป็น สะดวกสบายในการรับประทานนิดนึงเฮาก็มานั่งคิดอ่ะอันนี้เป็นโอกาสดีมากๆที่เฮาได้เข้าไปอบรม กับ ตอนท่านมีโครงการของ อบจ.จังหวัดอ่ะ ซึ่งเปิ้นให้ไปอบรมออนไลน์แน่ๆ ตอนแรกนี่ เฮาคนรุ่นเนี้ยถึงแม้ว่าเฮาอยู่ตรงบ้านนอกเฮาเนี่ยแล้วเฮาคิดว่าลูกค้าที่เฮามีอยู่แล้วเนี่ยโทรเอาก็ได้อ่ะแต่นี้ก็มันก็เหมือนกับเป็นหน้าที่ที่ มีความรับผิดชอบว่าเราต้องไปอบรม บ่ได้ใช้เทคโนโลยีที่ว่าคุณสั่งมาวันนี้100 กล่องนี่ ใส่เครื่องปรึ๊บเนี่ยมันไม่ได้มันบ่ใช่อย่างอั้นเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบที่มาจากท้องถิ่น แล้วก็กว่าจะมาผ่านกรรมวิธีในการอบเนี่ยขั้นตอนในการอบเนี่ยถ้ามันบ่ครบ3 วันเฮาก็บ่เอาออกจากเตา เพราะว่าการเก็บเนี่ยเฮานึ่งเฮาบ่ได้ใช้สารกันเสียกันบูด แต่เฮาต้องอบให้มันสุกให้มันถึงข้างในเวลาลูกค้าเอาไป เปิ้นซื้อไปกล่องนึงเนี่ยเปิ้นคงกินวันเดียวยังบ่เสี่ยงเตื้ออ่ะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันก็เหมือนกับ แทนอาหารไปมื้อนึงอ่ะ เปิ้นอย่าต้องไปเก็บไว้บางทีอาจเปิ้นจะลืมอ่ะแต่เฮาต้องมั่นใจว่าในขณะที่เปิ้นวางทิ้งไว้บนโต๊ะอาหารในรถเนี่ย กล้วยเนี่ยมันแบบมีปฏิกิริยากับอากาศข้างนอกภายใน1 เดือนเนี่ยมันอยู่ได้อย่างนั่นคือมันเป็นข้อดีสำหรับเฮาตัวว่าลูกค้าที่ กินกล้วยสะเมิงเนี่ยคือปลอดจากสารปลอดสารกันเสีย เนี่ยเป็นการเรียนรู้ ความต้องการของลูกค้าแล้วก็เป็นการบอกตัวเก่าว่า เราควรจะ ทำมากทำน้อยแค่ไหน ให้มันบอกให้มันเบียดเบียนตัวเก่าอ่ะมันจะว่าหอนเงินแสนลอยมาตั้งแต่จะเอามาให้ได้ไม่เพราะว่าถ้าเราเอาเงินมาเป็นตัวตั้งนะ กล้วยสะเมิงคงบ่ได้มาอยู่ถึงวันนี้อ่ะ ตามนั่นเหมือนกับ การทำเนี่ย เฮาบ่ได้ไปบอก เฮาบ่ได้ไปเร่งคนทำว่าจะต้องทำให้ได้เนอะวันนี้100 กิโลเนอะบ่ เอาตามสบายคุณเลย เพราะเฮาแล้วคนที่ทำมันใจว่าเฮาจ้างมาแบบ คุณ8 โมงเมื่อเช้าคุณอย่าต้องปิกมาปิกบ้าน5 โมงแลงเนี่ยเฮาบ่ได้ฟิก เพราะคนที่มาทำกับเฮาอ่ะ เขาจะต้องมีภารกิจดูแลครอบครัวมาถ้ามาแล้วก็เพื่อเปิ้นเอาใจมาทำตรงนี้เต็มที่แล้วก็ในการทำเนี่ย คุณจะต้องเอาใจมาทำด้วย เหมือนเราเคยอ่านเราดูใน YouTube อ่ะ กินข้าวกับไข่เจียวอ่ะ ถ้า ขนาดคนในครอบครัวน่ะ ไข่เจียวมันไหม้นะ แต่กินลำ แต่ต่อเมื่อถ้าอยู่ด้วยกันแล้วถ้าบ่เอาใจมาใส่กันต่อเมื่ออย่าไปใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา ต่อเมื่อมันบ่มีใจกินด้วยกันมันก็บ่ลำ เหมือนกัน กล้วยก็เหมือนกัน เราเอาใจมาใส่ซึ่งกันและกันเนี่ย เอาใจมาใส่เปิ้นกินกล้วยไปเนี่ยกล้วยเฮาคัดด้วยคุณภาพ เอากล้วยที่มันแก่จัดมาแล้วก็มาบ่มกว่าให้มันได้สุกเต็มที่เอาไปอบแล้วก็เอาใจไปใส่ว่าบ่ฮื้อกล้วยมันงอมบ่ฮื้อกล้วยมันแฉะล้ำอย่างนั่นล่ะเอาใจไปใส่ซึ่งกันและกันอ่ะมันถึงได้อยู่ กล้วยสะเมิงมันถึงได้อยู่มาทุกวันนี้อย่าง เจ้า